The Daily App แอปคลิกๆบนมือถือ ในปัจจุบันกิจกรรมฆ่าเวลาระหว่างที่เพื่อนๆกำลังจะรอทำสิ่งต่างๆ ก็คงจะไม่พ้นการเล่นมือถือ เพราะการเล่นมือถือมันก็เป็นกิจกรรมที่เล่นได้เพลินๆ เขี่ยไปเขี่ยมา เผลอแป๊บเดียวก็ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้ว เปรียบเสมือนเป็นเครื่องเดินทางข้ามเวลายังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว และกิจกรรมในการเล่นมือถือของแต่ละคน ก็จะมีลักษณะที่มีความแตกต่างกันออกไป บ้างก็ดู YouTube บ้างก็เล่นเกม บางคนก็อ่านข่าวบนโลกออนไลน์ผ่านมือถือ แต่นอกเหนือจากกิจกรรมที่กล่าวไป ก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนั่นก็คือการฟังพอดแคสต์ วันนี้รายการ The Daily App จะมานำเสนอแอปพลิเคชันสำหรับการฟังพอดแคสต์ที่น่าสนใจ ใช้งานได้ฟรี ฟังเพลินๆได้ยาวๆ แต่จะมีแอปอะไรบ้างนั้น มาติดตามไปพร้อมๆกันได้เลย มากันที่แอปแรกกับแอปพลิเคชัน Google Podcast โดยแอปพลิเคชันนี้สามารถใช้งานได้ฟรี ทั้งระบบ iOS และ Android โดย Google Podcast มีพอดแคสต์ให้ฟังมากมาย โดยมีการแบ่งหมวดหมู่และประเภทต่างๆ ได้อย่างชัดเจน เช่น หมวดยอดนิยมและมาแรง หมวดสังคมและวัฒนธรรม หมวดการศึกษา หมวดธุรกิจ และอีกหลายหมวดหมู่ที่น่าสนใจมากมาย นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถเร่งความเร็วได้ว่าเราอยากฟังการพูดความเร็วเท่าไหร่ และยังสามารถดาวน์โหลดพอดแคสต์นั้นเก็บมาฟังไว้ได้อีกด้วย ซึ่งแอปพลิเคชัน Google Podcast สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ผ่าน Play Store และ App Store ครับ และอีกหนึ่งแอปพลิเคชันสำหรับการฟังพอดแคสต์ที่เป็นที่นิยมไม่แพ้กันกับแอปแรกเลยนั่นก็คือแอปพลิเคชัน Apple Podcast ซึ่งแอปพลิเคชันนี้อยู่ติดเครื่อง iPhone ของเพื่อนๆตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเป็นชื่อแอปพลิเคชันว่า Podcast และความสามารถของแอปพลิเคชันนี้ก็ยังมีความคล้ายกับ Google Podcast ครับ มีหมวดหมู่ที่น่าสนใจต่างๆ มากมายให้เพื่อนๆได้เลือกฟัง เช่น อาหาร ธุรกิจ ภาษา ข่าว สุขภาพจิต หรือแม้กระทั่งสังคมและวัฒนธรรม เรียกได้ว่ามาแบบครบๆ แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าแอปพลิเคชัน Apple Podcast นี้สงวนสิทธิ์แค่กลุ่มผู้ใช้ iOS เท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Android ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ยังมี Google Podcast ให้เพื่อนๆได้เลือกฟัง แต่ถ้าไม่อยากฟัง Google Podcast ก็ยังมีแอปพลิเคชัน Spotify ให้เพื่อนๆได้เลือกฟัง Podcast เช่นเดียวกันครับ เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจแอปพลิเคชันสำหรับการฟัง Podcast ตัวไหน ก็ลองเปิดฟังกันดูนะครับ ได้ทั้งสาระและความสนุกอย่างแน่นอนเป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับ 2 แอปพลิเคชันสำหรับการฟังพอดแคสต์ที่รีวิวไป คงจะถูกใจเพื่อนๆสายฟังกันนะครับ เพราะทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพอดแคสต์ก็เป็นสื่อเสียงอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ใช้ทรัพยากรในมือถือที่น้อย และยังสามารถฟังได้เพลินๆ ไม่ว่าจะเป็นตอนทำงาน ขับรถ ออกกำลัง หรือช่วงเวลาอื่นๆ อีกทั้งยังมีรายการที่น่าสนใจมากมาย ที่ได้ทั้งความรู้และความสนุกไปพร้อมๆกัน และตอนต่อไปของรายการ The Daily App จะรีวิวแอปอะไรต้องติดตาม สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ